เอาล่ะผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ในวันนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบหนุ่มนะตัว iPhone สิบสอง นั่นเองนะครับกับ Redmi Note แปด นั่นเองนะผมนะ ซึ่งจริงๆ เครื่องนี้ผมใช้มานานมากแล้วนะครับสำหรับ Redmi นะ ส่วนอันนี้ก็เพิ่งได้มานะครับ ก็มันก็จะเป็นแบบว่า experience การใช้งานเนาะคลิปนี้ <laughs> โอเค อ่ะ เรามาเล่ากันเลยดีกว่านะผมนะ ทั้งสองเครื่องนี้นะครับหน้าจอแตกต่างกันนะผม ซึ่งอันนี้ขนาดอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ อันนี้ขนาดอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วนั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่พีคนั่นก็คืออัตราส่วนนะครับดันเท่ากันเฉยเลยนะผมนะ ก็คือ สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า นั่นเองนะครับ แต่ว่าความละเอียดของจอ Redmi เนี่ยผมจำได้ว่ามันเท่ากับตัว iPhone สิบสอง mini สิบสาม mini เลยนะครับ ส่วนอันนี้ความละเอียดก็จะมากกว่า iPhone ตระกูล mini นั่นเองนะครับ อืม ประมาณนั้นนะฮะ โอเค เรื่องการจับถือนะครับ ก็รู้สึกว่าแหมมันก็ดีทั้งคู่ดีกันคนละแบบอะนะฮะ เออ พูดง่ายๆ <laughs> อันนี้มันจะขึ้นสูงไปหน่อยนะ เออ เห็นปะมันจะสูงกว่านั่นเองนะ อืม ถ้าเทียบกันแล้วนะครับ ส่วนเรื่องกล้องนี่ก็สี่ตัวนะครับ กับสองตัวนะครับ อืม ต่างกันเหลือเกินนะครับ นี่ เห็นนะ สี่ตัวนะครับ แล้วก็สองตัวนั่นเองนะฮะ อันนี้มีสแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับ แล้วก็สแกนหน้านะครับ อันนี้มีแค่สแกนหน้าเฉยๆนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ย Redmi ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันไปอยู่ฝั่งนี้หมดเลย <laughs> นะครับอืม พอร์ตชาร์จนะ พอร์ตชาร์จ เคสนี่ก็คือไม่ไหวแล้วนะฮะ <laughs> พอร์ตชาร์จก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อืม มีพอร์ตหูฟังด้วยนะครับ เรื่องความลื่นเนี่ยก็โอเคนะครับ ลื่นดีนะครับ แต่ตัวโน้ตแปดมันอาจจะแบบเล่นๆแล้วมันจะมีอาการแบบเงื้อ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 งักงักหน่อยนะ <laughs> เออ แต่ถ้าเกิดว่ามันเรื่องความ smooth เนี่ย เออ Redmi ก็ได้อยู่นะครับ มันเก่าแล้วแหละนะครับ ผ่านมาหลายปีแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยเห็นปะตัว สิบสอง มันจะลื่นๆเลยนะครับ มาเป็น Redmi นะมันก็ได้อยู่นะครับ คือมันอาจจะไม่ได้ลื่นมากเนาะ แต่ผมว่าเวลาเราปัดที โอ้ <laughs> เวลาเราปัดมันก็จะโอเคอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Redmi Note แปด นะผม โอเค คือจริงๆ เครื่องนี้แบตเสื่อมแล้วแหละ คือตะกี้แบตหมดนะผม <laughs> ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องกล้องเนี่ย ผมว่ามันมีความแตกต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบกล้องสดๆเลยนะ อันนี้ก็เป็นกล้องแบบสไตล์แบบ beauty นิดนึงนะครับ อืม คือถ่ายออกมาหน้า bright กันเลยทีเดียวนะครับ
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
อันนี้ก็กล้องก็จะประมาณนี้นะครับ ในหลัก ultra wide นะครับ อืม กล้องหน้าก็จะประมาณนี้ครับ อืม ฮะ งานวิดีโอนะครับ สี่ เค หกสิบ frame rate แน่นอนนะครับ ลื่นๆเลย สบายๆ แล้วก็สามารถซูมได้ถึง สาม เอ็กซ์ กันเลยทีเดียวเนาะ แต่มันได้แค่ สาม เอ็กซ์ นะฮะ ถ้าเป็นงานภาพก็ได้ ห้า เอ็กซ์ นะครับ เออ ultra wide นะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็เป็นการ preview คร่าวๆแล้วกันเนาะ เรื่องขนาดเครื่องก็จะประมาณนี้เลยนะ มีใครใช้อยู่ไหมเนี่ย Redmi Note แปด เนี่ยนะครับ ก็ <laughs> ถ้าเกิดมีใครใช้อยู่ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ส่วน iPhone สิบสอง ก็คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะ เออ เพราะว่า สิบสอง ก็ไม่ใช่รุ่นล่าสุดแล้วนะครับ คือจริงๆผมว่าก็ยังมีคนใช้เยอะอยู่แหละนะครับ ตัว iPhone สิบสอง นะครับ ส่วนตัว Redmi เนี่ย อันนี้ก็ <laughs> หายากหายากนิดนึงนะคือเครื่องมันก็แบบอายุเยอะแล้วนะครับ ซี พี ยู ก็ Snapdragon หกหกห้า มันก็อาจจะใช้งานได้แบบไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้เป็น เอ สิบสี่ นะ อันนี้ เอ สิบสี่ Bionic นะครับ ส่วนอันนี้ก็อย่างที่ว่านะ มัน Snapdragon นะ เทียบกับ iPhone ก็ประมาณ หก เอส Plus นะผม แต่จริงๆผมว่าไม่รู้ดิ อาจจะเร็วกว่าหรือช้ากว่านิดนึงนั่นแหละนะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะผมนะสำหรับ สอง เครื่องนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม